สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวเน็ตโวยหนักหลังเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงาน 17 กรกฎาคม ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดจากวงในบอกว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมแต่งงานแฟนสาว ยิ่งทำเอาชาวเน็ตลุ้นกันหนักว่าจะใช่เรื่องจริงหรือไม่แต่อย่างใดล่าสุดทางด้านหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ วิกกี้แฟนสาวนอกวงการ 17 กรกฎาคม 2565 โดยงานจะจัดเป็นเพียงงานภายในครอบครัว ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ใช่และวางแผนมานานแล้ว อีกทั้งยังบอกอีกว่าตอนนี้พร้อมเป็นทั้งสามีและพ่อแล้วแต่งานนี้หลังจากที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบต่างก็มีชาวเน็ตโวยเวียร์แต่งงานกันอย่างมากมาย ซึ่งงานนี้ก็ไม่ใช่การไม่พอใจแต่อย่างใด แต่เป็นการที่ทางเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นออกมาประกาศช้าเกินไป เนื่องจากวันแต่งงาน 17 กรกฎาคม ดันตรงกับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 1 กรกฎาคม 2565 เลข 981417 ซึ่งทำหลายคนถึงกับผิดหวังไปตามๆกัน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ